สี่วันน่ะกี่โมงครับ สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับสี่วันนะครับ ฉันฉันฉัน ฉันมารับไม้ด้วยฉัน เอาฉันไปเอาไม้มาใหม่แล้ว
เป้ไซส์ L
ฉันครับ เราขายกี่วันที่เนี่ย
สำหรับงานมีสี่วันครับผม
สี่วันนะฮะ วันนี้เนี่ยทุกคนได้หมดใจเย็นๆใช่ไหมฮะ
โดย เออต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับพี่เป้ว่าไซส์ยังไม่ครบถ้าเป็นฝั่งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาตอนนี้ยังพอมีสินค้าอยู่
ครับ
นะครับของร้านภูฟ้าสีม่วงเข้มของขวัญหมดแล้วสีเหลือแต่สีอ่อนนะครับจนถึงไซส์ L นะครับ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล หมด
ครับ ด้านภูฟ้านี่ เอ็กซ์ แอล หมดนะฮะถ้าท่านคิดว่าจะเอาไซส์ใหญ่เนี่ยกระเถิบไปด้านมูลนิธินะฮะ
ครับ โดยโดยทั้งสองหน่วยงานนะครับทั้งมูลนิธิทั้งร้านภูฟ้านะครับเงินรายได้ก็เข้าการกุศลเหมือนกัน
ครับ
โดยฝั่งนู้นเนี่ยจะเข้าโรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชานะครับ
ใช่ครับ
ของภูฟ้าเข้ากองทุนกพดกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในเขตทุรกันดารครับ
อ่า ฮะ ก็ยังไงก็ภายใต้สมเด็จพระเทพรัตน์ทั้งคู่นะครับ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ก็ต้องเข้าใจจริงๆว่าตอนนี้คิวยาวมากๆ